เรื่องผีผี เรื่องผีเฝ้าพระทอง ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับคนถูกผีหลอก เกิดขึ้นหลายครั้งในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมามีคนถูกผีหลอกสามราย แต่ไม่ใช่คนดี แก้วไม่เคยสงสาร สมน้ำหน้าด้วยซ้ำไป เพราะคนเหล่านั้นถูกจับเข้าไป ดัดนิสัยอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้ว คงอยากรู้ว่าทำไม พวกเขาถึงถูกจับ ในเมื่อพวกคนเหล่านั้นเป็นหัวขโมย พยายามที่จะลักลอบเข้าไปในป่าช้า แล้วก็ทำบาป คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า พวกนั้นทำบาปกันอย่างไรทำไมถึงมีป่าช้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือเรื่องเป็นอย่างนี้ หมู่บ้านที่แก้วอยู่ เป็นหมู่บ้านที่สร้างมานานแล้ว เป็นชุมชนโบราณ มีอาหารการกินที่ไม่เหมือนคนอื่นๆในประเทศไทย คนภายนอกไม่ค่อยได้เข้ามา เพราะพวกเขาพยายามรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นดั้งเดิมเอาไว้ ถ้าหากว่ามีข่าวสารออกไป คนจะพากันเข้ามาแล้วทำให้เกิดความวุ่นวาย ของดั้งเดิมก็จะหายไป ลูกหลานในหมู่บ้านไม่เคยบอกเรื่องประเพณี ความเป็นอยู่ของพวกเขาให้คนภายนอกได้รับรู้ ทุกวันพระพวกแก้วพร้อมใจกันหยุดงานเพื่อไปทำบุญแบบดั้งเดิม โดยทำบุญที่วัดและป่าช้า เพราะจะต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองที่ด้วยกัน ในป่าช้าจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่องค์หนึ่ง สูงเกือบสองเมตรรอบองค์หุ้มด้วยทองสีเหลืองอลาม หากว่ามองเผินๆ ก็เหมือนทองเหลืองทั่วไป แต่พวกเขารู้ดีว่านี่คือทองคำแท้ โดยชาวบ้านร่วมใจกันสร้างหลังคา คุมองค์พระเอาไว้ ไม่มีผนัง ปล่อยโล่งเอาไว้อย่างนั้น คงแปลกใจว่าทำไมถึงกล้าทิ้งพระทองเอาไว้ โดยไม่กลัวว่าจะถูกขโมย ซึ่งความจริงแล้วไม่มีใครกล้าขโมย เพราะคนที่คิดจะเอาไปหรือว่าลอกทองก็มีอันเจอดี จนวิ่งมาให้ชาวบ้านจับ พวกเขารู้ดีว่ามีผีเฝ้าพระทอง เรื่องจริงที่รับรู้และได้รับการบอกเล่าจากพวกขโมย ปีนี้รายแรกที่คิดไม่ดีและทำชั่ว จนเขาได้รับผลกรรม เกือบเอาชีวิตไม่รอด นั่นก็คือเจ้าคนร้าย มันผ่านเข้ามา ขณะที่ชาวบ้านกำลังเข้าไปทำบุญในวัด แล้วได้ยินคนพูดว่าเสร็จจากงานบุญที่ศาลาจะต้องเข้าไปในป่าช้าทำบุญกับพระทอง มันได้ยินดังนั้นก็แอบไปดูลาดเลาก่อน ดวงตาเจ้าคนนั้นถึงกับโต เมื่อเห็นพระทองคำตั้งอยู่ในที่โล่งแจ้ง จึงเข้าไปลูบคลำแล้วก็รู้ว่าเป็นทองคำจริงๆ จึงมีความคิดที่จะลอกทอง แต่ทำในเวลากลางวันไม่สะดวก คงต้องรอให้มืด แล้วลักลอบเข้ามา กรรมวิธีในการลอกทองนั้น เจ้านี่รู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร มันคิดว่าพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นคงได้ทองจำนวนไม่น้อย แล้วเอาไปขาย คงทำให้ชีวิตดีขึ้น ทุกวันนี้ได้แต่ลักเล็กขโมยน้อย จึงไม่ค่อยพอกิน มันจึงกลับไปเตรียมอุปกรณ์ โดยไม่สืบให้ดีว่าที่นี่มีประวัติอย่างไร จากนั้นก็นอนรอเวลา แม้ว่าหลับก็ยังเห็นพระลอยวนเวียนอยู่ จึงเพิ่มความอยากให้มากขึ้น อย่างไรเสียก็คิดว่าพรุ่งนี้จะต้องมีทองคำไปขาย แล้วจะได้เงินมาใช้จ่ายอย่างสบายมือ ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดิน มันไม่รอช้าที่จะเดินไปที่วัดแห่งนั้น แล้วแอบเข้าไปไม่ให้คนเห็น โดยกะว่าประมาณสี่ห้าทุ่ม แล้วค่อยลงมือ และมันก็เห็นหมาวัดสามตัวอยู่แถวนั้น จึงซื้อเนื้อผสมกับยานอนหลับให้กิน เพียงไม่นานหมาล้มตัวลงนอน เมื่อได้เวลาเลิกโจร เจ้าหัวขโมยก็ไม่รอช้าที่จะแอบเข้าไปในสวนที่เป็นป่าช้า เมื่อเหยียบย่างเข้าไป ก็รู้ว่ารอบๆตัวเย็นผิดปกติ มีนกสีดำบินว่อนอยู่เหนือยอดไม้ แต่คิดว่าคงไม่เป็นอะไร เขาเดินเข้ามาจนเห็นพระทองคำทำท่าจะเข้าไป แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นคนร่างสูงตัวใหญ่ และมีสีผิวสีดำยืนอยู่ทางด้านหลัง มันไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะไม่มีเสียง เจ้าหัวขโมย กลัวว่าจะถูกจับไปลงโทษ มันจึงถามว่าใคร แต่คนนั้นกลับนิ่งเงียบ เจ้านั่นจึงดึงมีดขึ้นมา แล้วเดินเข้าไปหา ทำท่าจะแทงเต็มแรง แต่ร่างของมันกลับเซไปข้างหน้า แล้วก็ล้มลง มีดปักลงที่พื้น เมื่อรู้ว่าแทงอากาศเข้าไปเต็มที่ ผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นไม่รู้ว่าหายไปไหน เจ้าหัวขโมยคิดว่าตาฝาดไปเสียอีก จึงลุกขึ้นมาอีกครั้ง มองซ้ายแลขวา หาคนคนนั้น แต่ก็ไม่เห็น ก็เลยลงมือทำชั่ว คิดว่าจะต้องทำให้เร็วที่สุด ยังไม่ทันที่จะจัดการอะไร ก็เห็นคนร่างใหญ่ยืนข้างๆ มันตกใจและตรงเข้าไปจะเล่นงาน แต่ไม่เป็นอย่างที่คิด มือข้างหนึ่งถูกบิดเต็มแรง จนได้ยินเสียงกระดูกลั่น ขโมยจึงแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้ย ปล่อย ปล่อยฉันนะ เจ็บ เจ็บ มืออีกข้างถูกบิดเหมือนกัน มันรู้ว่ามือจะต้องหักแน่ๆ เพราะมันห้อยล่องแล่งอย่างนั้น แล้วหัวของมันก็ถูกจับโขกลงไปที่พื้นปูน โขกจนหลายครั้ง แล้วก็หัวแตก เลือดไหลออกมา มันจึงร้องขอชีวิตด้วยเสียงดังลั่นป่าช้า เจ้าคนตัวใหญ่ดำจึงกระทืบเท้าใหญ่ลงไปตามเนื้อตัวของหัวขโมย จนมันเจ็บยอกแปลกๆ ซี่โครงข้างในอาจจะหักก็ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่อาจจะช่วยตัวเองได้ และคิดว่าคนนี้คงไม่ใช่มนุษย์แน่ เพียงแค่คิดเท่านั้น ก็เห็นใบหน้าเขาอย่างชัดเจน เจ้าหัวขโมยร้องลั่นด้วยความกลัว เมื่อเห็นว่าใบหน้าของชายคนนั้นเละ มีเนื้อเปื่อยยุ่ย ตาทะลักออกมา เหมือนว่าจะหลุดออกจากเบ้า มันจึงรู้ทันทีว่าคนนี้คือผี ผี ผีหลอกช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ โจรใจบาปร้องออกมาสุดเสียง เท่ากับว่าเรียกชาวบ้านให้เข้ามาหา แล้วช่วยกันจับส่งตำรวจ แต่ก็ต้องไปรักษาตัวให้หายดีก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงอายัดตัวเอาไว้ เจ้าหัวขโมยเล่าให้ฟังว่า ถูกผีเล่นงาน นอกจากจะหลอกให้กลัวแล้ว ยังทำร้ายจนมันเกือบเสียชีวิต ทั้งที่มันยังไม่ได้ลงมือลอกเอาทองด้วยซ้ำไป และเพิ่งรู้ว่าพระองค์นี้มีผีคอยเฝ้า แล้วก็สาบานว่าจะไม่คิดทำชั่วอีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสออกมาจากคุกได้อีกหรือเปล่า เพราะมีหลายข้อหาที่สารภาพออกมาว่าขโมยของใครที่ไหนมาบ้าง ปรากฏว่ามีเจ้าทุกข์เกือบยี่สิบรายมาชี้ตัว คนในหมู่บ้านสบายใจที่พระทองไม่ถูกขโมย เพราะรู้ดีว่ามีผีคอยเฝ้าและปกป้องดูแล อีกทั้งเป็นเรื่องแปลก เคยอัญเชิญพระเข้าไปอยู่ในโบสถ์ แต่ไม่สามารถยกได้ โดยใช้หลายวิธีด้วยกัน สุดท้ายก็ยอมแพ้และคิดว่าท่านคงอยากอยู่ในป่าช้า ด้วยเหตุนี้พวกชาวบ้านจึงไม่อยากให้คนนอกเข้ามาในวัด กลัวจะรู้ว่ามีพระทอง พวกโจรจะต้องแห่กันมาแน่ๆ อีกทั้งไม่อยากให้พวกมันถูกผีหลอก หรือว่าถูกจับ เว้นเสียแต่พวกที่ดวงไม่ดี เมื่อถึงคราวซวย ดิ้นรนมาหาความเดือดร้อน ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม รายที่หนึ่งและรอบปีจบไปแล้ว อีกสามเดือนต่อมา มีเรื่องแบบเดิมเกิดขึ้นอีกครั้ง ขโมยจิตใจชั่วร้าย กล้าที่จะคิดขโมยเอาพระทองไปอีก โดยยกไปทั้งองค์ ชาวบ้านต่างพากันแปลกใจ ที่โจรคนนั้นรู้ได้อย่างไร ว่าที่นี่มีพระทอง ดูเหมือนว่าโจรใจบาปไม่กลัว ทำกันเป็นขบวน คือมีอุปกรณ์และรถยนต์ มากันเต็มที่ ไม่กลัวว่าจะถูกผีหลอก เพราะมีหมอผีมาด้วย พวกนี้ช่างร้ายกาจจริงๆ สุดท้าย ก็ไม่รอดบาปกรรมที่พวกมันทำ จากคำสารภาพของพวกแก๊งนี้ก็บอกว่าพวกมันมากันห้าคน เอารถมาสองคัน คือรถบรรทุกสิบล้อกับรถยนต์ และมีหมอผีมาด้วย มาเป็นขบวนใหญ่อย่างนี้ ทำไมพระเณรในวัดไม่ได้ยิน เพราะว่ามันชั่วมาก คือช่วงหัวค่ำได้มาติดต่อกับพระที่วัด ว่าจะเอาผ้าป่ามาทอด พูดคุยกับพระทุกรูป แล้วเอาเครื่องดื่มชนิดหนึ่งมาถวายพระ บอกว่าเป็นของบริษัทที่ผลิตเอง โดยไม่รู้ว่ามียานอนหลับผสมอยู่ด้วย ประมาณสามทุ่มกว่าๆ พระทุกรูปหลับไม่รู้เรื่อง จึงเป็นโอกาสอันดีที่พวกมันเข้ามาจัดการกับพระทอง โดยไม่สนใจว่าผีดุ โดยเอารถทั้งสองคันเข้าไปในป่าช้า ก่อนที่จะยก หมอผีได้ทำพิธีไล่ดวงวิญญาณของผีให้ออกไป จากนั้นก็ยืนคุมเชิง พวกลูกน้องช่วยกันยกพระ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถยกองค์พระขึ้นรถได้ หมอผีบอกว่ามีผีดึงแล้วฉุดองค์พระเอาไว้ จึงไม่รอช้าที่จะจัดการ แต่ยังไม่ทันที่จะลงมือ กิ่งไม้ท่อนขนาดใหญ่เท่ากับขาผู้ใหญ่หักลงมา แล้วฟาดลงบนบ่าของหมอผีเต็มแรง หมอผีสะดุ้งร้องเสียงดัง แล้วล้มลงไปนอนที่พื้น จากนั้นร้องดังกว่าเดิมอีก บอกว่ามีมดตัวใหญ่เท่านิ้วโป้ง กัดตามร่างกาย ขอให้คนช่วย เจ้าหัวหน้าฉายไฟดู แต่ไม่เห็นอะไร คิดว่าหมอผีตาฝาดมากกว่า แต่หมอผีบอกว่ามีอาการปวดแสบปวดร้อน จู่ๆก็เห็นว่าตามเนื้อตัวของแกปูดบวมออกมา เป็นจุดเต็มไปหมด ราวกับมีลูกมะนาวฝังอยู่ข้างใน จึงรู้ว่าโดนดีเข้าแล้ว แต่ลงทุนมาเยอะ เขาก็ไม่ยอม พยายามสั่งให้ลูกน้อง ยกพระทองขึ้นไปบนรถให้ได้ หมอผีกลับบอกว่าผีที่นี่ดุมาก อาจจะทำร้ายพวกเขาจนถึงตายก็ได้ แต่พวกนั้นไม่ฟัง เมื่อยกพระทองขึ้นรถไม่ได้ ก็สั่งให้ลอกทอง ประกาศว่าถ้าทำสำเร็จจะเพิ่มเงินให้อีกหนึ่งเท่าตัว ลูกน้องจึงจัดการทำตามที่หัวหน้าบอก แต่ไม่ทันจะทำอะไร เสียงฟ้าผ่าแรงมาก ลมก็มาแรง เสียงคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดังโหยหวนไปทางป่าช้า หมอผีรู้ดีว่า นี่คือสัญลักษณ์ของผีร้ายที่กำลังปรากฏตัวขึ้นมา เขาไม่อยู่แล้ว ลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ไม่มีแรง เพราะเจ็บไปทั้งตัว และตกใจมาก เมื่อเห็นมือทั้งสองข้าง ถูกเท้าใครก็ไม่รู้ เหยียบเอาไว้ เมื่อเงยหน้าขึ้นดู ก็ร้องว่าผีผี มีคนตัวดำใหญ่ เหยียบมือเขาไม่ให้ขยับไปไหน แล้วมีผีเด็กผมจุก นุ่งผ้าโจงกระเบน นั่งทับอยู่บนลำตัวหลายคน หัวหน้าใหญ่รำคาญเสียงร้อง สั่งให้ลูกน้องช่วยกันหามร่างหมอผีขึ้นรถ แต่ไม่สามารถยกได้ คราวนี้เขาเป็นฝ่ายยกเอง จึงรู้ว่าหนักมาก ใบหน้าซีดเผือด นึกถึงคำพูดของผู้คนว่าป่าช้ามีผีที่ดุมาก จึงถอยหลัง ทำท่าจะหนี แต่แล้วก็เห็นผีจำนวนมาก พากันยืนล้อมรอบ แล้วเดินเข้ามาด้วยท่าทางดุร้าย เขาจึงร้องด้วยความกลัว ลูกน้องทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมด ผีมันบางตา ทำให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ มีหน้าเป็นผี คนที่เห็นทั้งเตะและต่อย และเอาไม้หวด จึงเกิดการต่อสู้กันเอง เจ้าหัวหน้าเห็นท่าไม่ดี จึงนั่งยองๆยกมือไหว้ ขอให้ปล่อยชีวิตไปเถอะ จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว แต่พวกผีไม่ใส่ใจ พากันเดินเข้ามา จับแขนจับขาของเขา ให้นอนขึงพืช แล้วออกแรงดึงพร้อมกัน เขาร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด ร่างกายกำลังถูกฉีกออกจากกัน เสียงกระดูกดังลั่น เขาจึงคิดว่าต้องตายแน่ๆ แล้วก็มีเลือดไหลซึมออกมา ผียังคงยื้อแย่งที่จะดึงร่างเขาอีก คราวนี้ออกแรงกระชากเต็มแรง เขาส่งเสียงร้องดังสุดขีด และสติก็ดับวูบไป ตื่นขึ้นมาอีกที ก็รู้ว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาล มีชาวบ้านและตำรวจ ยืนอยู่รอบเตียง เขามีอาการตื่นกลัว ตำรวจมาสอบปากคำ เขาจึงสารภาพตลอดทุกข้อหา จึงโดนหนักมาก เพราะวางยาพระด้วย ส่วนลูกน้องที่เหลือก็เล่าว่าผีมันบังคับให้เตะต่อยกันเอง จนหัวแตกแขนขาหัก หมอผีก็เหมือนกัน ลุกไม่ได้ ผีมันพากันดึงขาของเขา ลากวนเวียนอยู่ในป่าช้า เขาเจ็บปวดมาก จนสลบไป ทุกคนจึงถูกจับเข้าไปในห้องขัง ไม่ให้ประกันตัว เพราะถือว่าทำผิดร้ายแรง เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ชาวบ้านไม่สบายใจ กลัวว่าจะมีพวกมาขโมยพระอีก และพวกมันจะถูกผีเล่นงานหนัก สงสารเหมือนกัน อยากจะสร้างอาคารให้มั่นคงปลอดภัย ให้พระทองอยู่ แต่ไม่เคยสำเร็จ จึงรู้ว่าท่านชอบอยู่อย่างนั้น ก็ต้องปล่อยไป แก้วจึงคิดว่าคนที่จะมาขโมยพระ จะต้องมีอีกแน่ๆ ในเมื่อทองราคาแพงขึ้นทุกวัน แต่คนที่เข้ามาขโมย ก็ไม่เคยรอดกลับไปสักราย มีแต่ได้รับความเจ็บปวด ตื่นตกใจ และช็อก เพราะถูกผีหลอก สุดท้ายก็เข้าไปนอน กินข้าวแกงในคุก ชาวบ้านพูดเรื่องขโมยบ่อยๆ คิดว่าไม่นานก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แล้วก็เป็นจริงตามที่คาดเอาไว้ ในคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับสบาย ก็มีเสียงร้องโหยหวน ด้วยความเจ็บปวด ดังออกมาจากป่าช้า ซึ่งเป็นที่รู้ดีกันว่าจะต้องเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นอีกแล้ว ผีเล่นงานคนที่เข้าไปขโมยพระทอง ผู้ใหญ่และลูกบ้าน พากันเข้าไปดู แก้วก็ติดตามไปด้วย แม้ว่าพ่อให้อยู่บ้านก็ตาม แต่เรื่องแบบนี้ เธอไม่พลาดอยู่แล้ว จะต้องไปให้เห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกชาวบ้านพร้อมทั้งอาวุธครบมือ วิ่งไปในป่าช้า โดยมีพระเณรตามรั้งท้ายไปด้วย สิ่งที่เห็นก็คือผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางเหมือนพวกเร่ร่อน ตัวผอมและเนื้อตัวสกปรก มีเสื้อผ้าเก่าและขาด นอนพาดอยู่คาคบไม้ เขาร้องเหมือนคนเสียสติ บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ผีมันทำ เมื่อถามว่าขึ้นไปข้างบนได้อย่างไร แต่เขาไม่สามารถตอบได้ พูดซ้ำแต่คำเดิมๆ ทำให้รู้ว่าเขากลัวจนเสียสติไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านจึงให้คนไปพาเขาลงมาจากคาคบไม้ เมื่อเห็นพระเขาคลานเข้าไปกอดเข่า เนื้อตัวสั่นงันงก พูดว่าผี ผีเต็มไปหมด และเห็นชาวบ้านที่ยืนอยู่ ก็ร้องบอกว่าเป็นผีเหมือนกัน ทำเอาทุกคนงง จึงอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้หวาดกลัวเสียจนคลองสติไม่อยู่ หรือว่าถูกผีหลอก พอเข้าไปขโมยลอกทอง แต่ไม่เห็นอุปกรณ์อะไร นอกจากตัวเปล่าเท่านั้น พวกชาวบ้านจึงพาเขาไปส่งโรงพยาบาลตามระเบียบ หลังจากรักษาตัวอยู่พักหนึ่ง ก็เริ่มพูดรู้เรื่อง ผู้ใหญ่ก็ได้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ในป่าช้านั่นน่ะมันมีผีนะครับ มันน่ากลัวมาก แล้วมีผีเยอะด้วย แล้วน้าเข้าไปในป่าช้าทำไมล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความสงสัย ชายคนนั้นทำท่าลังเล และอึกอัก เหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ในที่สุดก็พูดว่าเขาเข้าไปในวัดในตอนกลางคืน ตั้งใจว่าจะอาศัยนอน พรุ่งนี้จะเดินทางต่อ ขณะกำลังจะก้าวขึ้นศาลา เขาก็เห็นแสงสีทองเปล่งประกายออกมาจากป่าช้า ด้วยความสงสัยว่ามันคือแสงอะไรกันแน่ ก็เดินเข้าไป โดยไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น เมื่อเข้าไปในป่าช้าก็เห็นพระทององค์ใหญ่ตั้งอยู่ แรกๆคิดว่าตาฝาดไป เมื่อลูบคลำก็รู้ว่าเป็นของจริง จึงเกิดความโลภขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะได้ทอง เอาไปสักเล็กน้อยก็ดี แค่พอมีเงินซื้ออาหารกิน จึงหยิบเอาหินบริเวณนั้นขึ้นมา ตั้งใจว่าจะขูดเอาทองออกไป เพียงแค่คิดเท่านั้น ก็เห็นคนจำนวนหนึ่ง กระโดดลงมาจากต้นไม้ แล้วยืนตรงหน้า ท่าทางไม่น่าไว้วางใจ เขากลัวจึงถามว่าใคร แต่ไม่มีคำตอบ จึงเห็นว่าคนพวกนั้นเดินมาแล้วเอามือยื่นมาข้างหน้าอีกด้วย เขาจึงรู้ว่าคนพวกนี้ประสงค์ร้ายต่อเขาอย่างแน่นอน จึงเกิดความกลัวขึ้นมา ขว้างหินเข้าไฟ ถูกใบหน้าเต็มๆ และเห็นว่าใบหน้าขาดแหว่งหายไป เขาตกใจ จึงรู้ว่าไม่ใช่คนแน่ จึงร้องว่าผีหลอก แต่ผีตัวใหญ่เดินเข้ามาหา ทำท่าจะจับมือ เขาวิ่งหนี แต่มีมือผุดขึ้นมาจากดิน แล้วยึดขาเอาไว้ เขากลัวมาก ได้แต่ร้องขอชีวิต ผีทั้งหลายไม่สนใจ จับขาเขาแล้วหมุนเป็นวงกลม ทั้งเวียนหัวและกลัวมาก ถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้ ร่างคงเละไม่มีชิ้นดี แล้วก็เป็นตามจริง เขาถูกเหวี่ยงขึ้นไปบนกลางอากาศ แล้วตกลงไปที่คาคบไม้ เขาเจ็บปวดมาก เลือดทะลักออกจากปาก แต่ไม่อาจขยับตัวได้ จึงนอนนิ่ง เมื่อรู้สึกว่าค่อยยังชั่ว เขาจึงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คน แต่ผีพวกนั้นมันยังไม่หยุด รุมเล่นงานเขาต่อ หลอกให้กลัวในรูปแบบสยดสยอง บางตนแหกอก แล้วควักเครื่องในออกมาให้ดู หรือว่าเอาหัวของตัวเองออกมาโยนเล่น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เขาจึงร้องและร้องซ้ำๆ เหมือนกับคนบ้า ด้วยเหตุนี้เอง พวกชาวบ้านที่ได้ยินเขาร้องและพูดคำเดิมๆ ผู้ใหญ่บอกว่าหากหายดีแล้ว ให้ไปไหว้พระทอง สาบานว่าจะไม่ทำชั่วอีก แล้วเอาอาหารข้าวหวานไปเซ่นผีในป่าช้าด้วย ส่วนเรื่องคดีความก็จะไม่เอาเรื่อง เพราะเขายังไม่ทำอะไร แต่ก็ห้ามเขาไม่ให้มาที่นี่ เขารับปากว่าจะทำตามทุกอย่าง แต่ไม่มีเงินซื้ออาหาร เดือดร้อนพวกชาวบ้าน จัดหาให้เขาทุกอย่าง แล้วพาเข้าไปในป่าช้า เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัว ก็รู้ว่าเขายังกลัวผีอยู่ หลังจากเสร็จพิธี เขาก็เดินออกไปจากวัด อย่างชนิดที่เรียกว่าวิ่งจ้ำอ้าว แล้วไม่เหลียวหลังกลับมาดู พวกชาวบ้านได้แต่ถอนใจ ต่อวิบากกรรมของแต่ละคน เห็นของมีค่าไม่ได้ เป็นต้องเข้ามาขโมย สุดท้ายก็เจอดี เหมือนเจ้าคนเร่ร่อนรายนี้ โดนไปแค่เพียงเบาๆ แต่ก็ทำเอาสติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และพวกชาวบ้านก็อยากรู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป